ขออนุโมทนา ขอบคุณบรรดาลูกหลานชาวครอบครัวธรรมอิสระ ทุกท่าน รวมทั้ง ขออนุโมทนาขอบคุณคณะสงฆ์ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน จัดสถานที่ทำกิจกรรมการพระศาสนา เรื่องกฐินทานกฐินการ ให้รุ่ร่วงสำเร็จไปได้ด้วยดีเดี๋ยวเย็นนี้ตอนช่วงสี่โมงเย็นเขาคงจะลงพระอุโบสถทำการอุปโลกกรรมก็คือสวดให้ผ้าพระกฐินกับพระผู้ได้รับเลือกจากคณะสงฆ์ อันนี้เป็นบุพกิจเบื้องต้นเหมือนกับที่เมื่อเช้าหลวงพูดว่าหลวงปู่พูด ว่าพระสงฆ์ต้องสามัคคีกันทำกิจกรรมของงานกฐินให้มันรุ่ร่วงสำเร็จนั่นก็เป็นบุพกิจเบื้องต้น ที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ว่าต้องทำบุพกิจเบื้องต้นของประชาชนผู้คนทั้งหลายก็คือต้องสมัครสมานสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ ทำให้กฐินทานมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีซึ่งวันนี้เราก็ทำสำเร็จในบุพกิจเบื้องต้นก็ขออนุโมทนา แล้วก็ขอบคุณขอบใจรวมทั้งลูกหลานชาวธรรมอิสระมูลนิธิธรรมอิสระทุกท่าน แม้กระทั่งบรรดาลูกหลานที่นำเอาอาหาร ข้าวหวานมาออกร้านเยอะแยะมากมายเหลือเฟือฟูมฟายจนผู้คน ล้นหลาม มาชิมมาชอบกันอย่างเพลิดเพลินเจริญใจก็ขอบใจ ที่แบ่งปันความสุขเล็กๆให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เรามีกำลังวังชามีความรู้ความสามารถก็ทำได้ก็ทำเถอะลูก เพราะว่าตายแล้วมันก็เอาไปไม่ได้อะ ที่เอาไปได้ก็คือต้นทุนบุญกุศล บุญกับบาปที่เราทำเท่านั้น ในชาตินี้ถ้ามีสติปัญญามีความรู้ความสามารถพอจะทำอะไรได้ก็ทำถ้าไม่มีไม่มีกำลังทรัพย์ก็ใช้กำลังกายมันก็ถือว่าทำเหมือนกัน การกระทำของเรามันไม่เป็นหมันไม่สูญสลายไม่หายไปไหนมันก็เป็น ริ้วรอยแห่งกรรมเป็นรหัสรหัสนัยแห่งกรรมที่จะกำหนดขีดเส้นให้เราเดินตามกรรมที่เรากระทำ เหมือนดังที่กล่าวพุทธภาษิตที่ว่ากัมมุนาวัตติโรโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ดีชั่วเลวหยาบ เป็นการที่พวกเราท่านทั้งหลายมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันหล่อเลี้ยงเพื่อนมนุษย์ ในกิจกรรมมหาบุญมหากุศลแบบเนี้ยมันเป็นอานิสงส์ใหญ่นะเพราะปีหนึ่งวัดอ้อน้อยรับกฐินแค่ปีเดียว ครั้งเดียวต่อหนึ่งปี มันไม่ได้มีรับได้ทั้งปี งั้นพวกเราก็มาทำให้เพื่อนมนุษย์ที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญใหญ่นี้ให้อิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจ แช่มชื่นเบิกบานสบายกายสบายใจไปความสุขสบายเหล่านั้นมันก็จะยังสำเร็จเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายผู้ให้แล้วด้วยใจปิติสุข ด้วยใจศรัทธาด้วยใจเชื่อมั่นในผลบุญกุศลที่เราเพียรพยายามกระทำลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่า ทานทานนามัยหรือว่าจาคะคือผู้บริจาคสิ่งที่เป็นข้าศึกของกิเลส บริจาคสิ่งที่มันกำจัดกิเลสได้กิเลสของเราก็อาจจะเกิดจากกระบวนการตระหนี่คับแคบเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบ มากๆอยากได้โลภโมโทสันสิ่งเหล่านี้มันมันมีกันทุกคนหรอกแต่มันต้องถูกทำลายไปบ้างถูกบั่นทอนให้ลดน้อยถดถอยลงไปบ้าง ด้วยการให้ด้วยการบริจาคด้วยการเกื้อกูลด้วยการด้วยการอนุเคราะห์อนุเคราะห์การุณแม้ที่สุดก็คือให้น้ำใจให้อภัยก็ถือว่าเป็นการให้ ให้น้ำใจให้อภัยมีเมตตามนุษย์อยู่ร่วมกันด้วยคุณธรรม แล้วมีคุณธรรมทำให้เราทำคุณประโยชน์ สังคมก็มีคุณภาพชีวิตเราก็ดูดีมีคุณค่า เพราะคุณธรรมเหล่านี้เป็นที่กำหนดของฟ้าดินว่าบุคคลผู้ใดที่ผ่านพ้นกฎเกณฑ์กติกาคุณธรรมเบื้องต้นเนี่ย ก็ถือว่าเราเป็นผู้สอบผ่านในความหมายของคำว่ามนุษย์ผู้มีใจสูงใจประเสริฐได้ ลูกหลานทั้งหลายก็อย่าไปนิ่งนอนใจหรอกและยิ่งสถานการณ์แบบนี้สิ่งแวดล้อมแบบนี้ รอบๆตัวเรามีสภาพแบบนี้แล้วก็มีโครงการมีกระบวนการที่เราเปิดโอกาสให้เราได้ทำเนี่ยหลวงปู่มองว่านี่มันเป็นโอกาสนะ สำหรับหลวงปู่แล้วต้องรีบฉกฉวยถือว่าเป็นโอกาสเราไม่รู้ว่าชีวิตหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ทำทานยาวนานตลอดทั้งปีหรือไม่ ทำทั้งปีนี่ไม่ใช่ง่ายนะลูกทำทานยาวนานบริจาคทานให้อาหารข้าวน้ำกับเพื่อนมนุษย์ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายเป็นปีนี่ไม่ได้ทำง่ายนะ อย่างดีก็ทำแค่วันสองวันก็แย่แล้วแต่นี่ทำได้ทั้งปีนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากของความเป็นมนุษย์ หลวงปู่ครอบครัวธรรมอิสระคุณพระ แล้วก็มูลนิธิธรรมอิสระก็ทำมาแล้วปีกับหกเดือนในงานถวายพระเพลิงพระบรมศพองค์พ่อหลวงรอเก้า แล้วแถมยังมาต่องานเฉลิม งานขึ้นครองราชย์ของ รอเก้ารอสิบอีกต่างหาก ก็เขาขอมาก็ไปตั้งเต็นท์ไว้ที่สนามม้านางเลิ้งตอนนั้นยังเป็น เป็นสนามม้านางเลิ้งตอนนี้ก็กลายเป็นสวนรอเก้าไปแล้วสวนหลวงรอเก้า เอ่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ และพระเจ้าอยู่หัวรอสิบท่านก็ทรงมีพระดำริที่จะทำให้เป็นปอดของกรุงเทพพระมหานครอีกแห่งหนึ่ง เพื่อให้ผู้คนไปพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายตอนนี้ก็กำลังพัฒนากัน จนดูสวยสดงดงาม แต่สิ่งเหล่านี้ มันเป็นเครื่องจรรโลงสังคมให้อยู่ร่วมกันได้ด้วยความ ถ้อยทีถ้อยอาศัยมนุษย์ถ้าอยู่ร่วมกันด้วยความพึ่งพิงอิงแอบอาศัยและถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนี่ย สังคมมนุษย์มันจะสงบสุขและร่มเย็น ผ่อนคลายโปร่งเบาสบายเหตุผลก็เพราะว่าไอ้ความถ้อยทีถ้อยอาศัยเกื้อกูลแบ่งปันการุณอนุเคราะห์อุดหนุนกันเนี่ยมันลดลาวาศอกบั่นทอนความตระหนี่ความคับแคบความเอาเปรียบ ความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ด้วยกันเองลงไปเมื่อสังคมมนุษย์มันมีคนเห็นแก่ตัวแม้คนเดียวเนี่ยมันก็ทำให้สังคมเดือดร้อนแต่ถ้ามันลดความเห็นแก่ตัวความเอาเปรียบความคับแคบความละโมบโลภมาก ตะกะอยากได้เนี่ยนะ แค่ครึ่งคนนะไม่ใช่คนเดียวถ้ามันลดลงไปได้นี่มันโหมาความสุขมหาศาลก็จะหลั่งไหลเข้ามาในสังคมมนุษย์ไม่ต้องเอาสังคมกว้างนะลูกคนในบ้านเราถ้าทุกคนเป็นผู้เสียสละ มีน้ำใจให้อภัยไม่เห็นแก่ตัวเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมตตาการุณต่อกัน มันก็จะทำให้สังคมในบ้านนะร่มเย็นเป็นสุขได้ ถ้าเราทำได้เราสามารถทำได้ทุกคนเนี่ยมันทำได้ เริ่มต้นจากตัวเราก่อน ให้อภัยมีน้ำใจไม่เห็นแก่ตัวเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักมองโลกให้กว้างขึ้นมีทัศนคติทัศนวิสัยที่กว้างขึ้นอย่ามองอะไรแคบๆแล้วก็เข้าใจรู้จัก ความเป็นจริงของคนแต่ละคนในบ้านเรา ทำความรู้จักกันและกันด้วยความรู้สึกเปิดใจให้กันโอภาปาศัยกันเกื้อกูลการุณอนุเคราะห์อุดหนุนกันและกันสังคมในบ้านมันก็ร่มเย็นเป็นสุข ถ้าเราจะขยายออกไปเป็นสังคมในเมืองสังคมในบริษัทสังคมในหน่วยงานแม้ที่สุดสังคมในวัดวาอารามก็เหมือนกัน เหมือนอย่างที่เมื่อเช้าหลวงปู่ พูดถึงเรื่องความศรัทธาเนี่ย เพราะถ้าเราไม่มีศรัทธาในความเป็นมนุษย์เราก็จะทำลายคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ ศรัทธาในความเป็นมนุษย์คืออะไรมนุษย์นี่เป็นผู้มีใจสูงใจประเสริฐนะลูกคนมีใจสูงใจประเสริฐเนี่ย เขาไม่ทำตัวให้ตกต่ำเนี่ย การกระทำคำที่พูดสูตรที่คิดกิริยาอาการที่แสดงออกมันจะดูแล้วงดงามสง่าเพราะเราศรัทธาในความหมายของคำว่ามนุษย์คือผู้ใจสูงใจประเสริฐ ง่ายๆก็คือรู้จักให้รู้จักแบ่งปันรู้จักเอื้ออาทรอนุเคราะห์การุณกันและกัน เหล่านี้เป็นคุณสมบัติที่จะแสดงออกถึงถึงความศรัทธาในความเป็นมนุษย์ และเมื่อเราสามารถที่จะศรัทธาในตัวเราได้ศรัทธาในอัตภาพที่เราเป็นอยู่ได้ พูดง่ายๆเป็นภาษาสมัยใหม่ก็บอกว่าเชื่อมั่นตัวเองนั่นแหละ คนที่เชื่อมั่นตัวเองอย่างมีสติปัญญาเนี่ยมันประสบความสำเร็จไม่มีผิดพลาด มีแต่เรื่องถูกต้องไม่มีอะไรบกพร่อง แต่ถ้าไม่เชื่อมั่นตัวเองหรือว่าเชื่อมั่นตัวเองแบบโง่เขลาเบาปัญญาไอ้อย่างนี้ก็พัฒนาไม่ได้เหมือนกัน เห็นท่านทั้งหลายก็จง จง สำหรับหลวงปู่แล้วการมีชีวิตนี่มันคือการฝึกปรือนะ ปัญหาคือการเรียนรู้ชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือครูของเรา นี่คือบทสโลกที่หลวงปู่เขียนเอาไว้เมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วแล้วทั้งชีวิตหลวงปู่ก็ทำแต่เรื่องพวกนี้ ไม่เคยเกรงกลัวต่อปัญหาต่ออุปสรรคไม่เคยหวาดหวั่นสะดุ้งผวาต่อศัตรูทั้งหลายทั้งปวง สามารถยืนหยัดตั้งมั่น ด้วยลำแข้งของตนด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถเราไม่มีเราก็ค้นขวายเราก็ขนขวายเราก็ค้นหาเราก็สั่งสมอบรมเราก็ฝึกปรือ เรารู้ว่าเราอ่อนตรงไหนเราด้อยตรงไหนเราเป็นคน แย่ในเรื่องอะไรเราก็พัฒนาของเราได้ ครูคนอื่นเขามาสอนเราแค่วันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงแต่ครูในตัวเราเนี่ยสอนตัวเราได้ทั้งปีทั้งชาติ สำคัญว่าเราจะมีครูในตัวเราไหมเรากล้าที่จะบอกที่จะตำหนิที่จะสอนตัวเรามากแค่ไหนตรงนั้นเราจะหากเรา ชั่วชีวิตหลวงปู่เนี่ยไม่มีครูมาสอน เหตุผลที่ไม่มีครูสอนเพราะครูแต่ละคนที่เขาตั้งท่าเป็นครูเนี่ยมันเหมือนไม่เป็นครูอ่ะ เราก็เลยไม่รู้จะไปสมัครเป็นลูกศิษย์ของครูคนไหนเพราะแต่ละคนที่ไปเจอเจอนี่มันก็ต่อหน้ามาพลับรับหลังตะโกอ่ะ นะปากพูดอย่างทำอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มีชีวิตอยู่อีกอย่างหนึ่งสรุปแล้วสิ่งที่ทำสิ่งที่พูดและสิ่งที่คิดมันคนละเรื่องเดียวกันเลยมันไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับพอไปเห็นสภาพอย่างนั้นชีวิตหลวงปู่ก็เลยต้องมาปรับตัวเองว่าเอาละต่อไปนี้สิ่งที่กูพูดคือสิ่งที่กูทำสิ่งที่กูทำคือสิ่งที่กูคิด พูดทำคิดต้องเป็นเรื่องเดียวกัน มันจึงจะสามารถศรัทธาในความหมายของคำว่าเป็นมนุษย์ได้ นั่นคือหลักการที่แท้จริงเลยเป็นที่มาของบทสโลกอีกบทว่าลูกรัก หัวใจสำคัญของคุณธรรมศีลธรรมสัจธรรมและพระบริสุทธิ์ที่ธรรม คือความอ่อนน้อมถ่อมตน ต่ออีกบทหนึ่งว่าสัจจะและความจริงใจคือเครื่องเสริมสร้างบุคลิกภาพและความสำเร็จ คนทุกคนถ้ามีสัจจะมีความจริงใจอยู่ในตัวเนี่ยเราจะเป็นผู้องอาจผู้งดงามผู้สง่าผู้กล้าแก้วกล้าและตั้งมั่นอยู่ได้ในทุกสถานการณ์อย่างไม่หวั่นหวาดไม่สะดุ้งผวาไม่หวั่นไหวที่ทำอย่างนี้ได้ก็ต้องฝึกลูก ต้องฝึกต้องศึกษาต้องสมต้องอบรมต้องเรียนรู้แล้วใครจะมาฝึกเราได้ล่ะถ้าตัวเราไม่ฝึกตัวเราเอง งั้นความหมายของความเป็นมนุษย์นี่มันไม่ใช่ เป็นงัวเป็นควายให้ใครมาจูงมือจมูกแต่เราคือการเรียนรู้ชีวิตเราคือการเรียนรู้ปัญหาคือการต่อสู้ศัตรูคือครูของเรา นี่แหละจึงเป็นที่มาของหัวใจกรรมฐานที่หลวงปู่ให้ความว่ายังไง เรียนรู้ชีวิต ทั้งชีวิตของหลวงปู่คือการเรียนรู้ มีชีวิตอยู่เพื่อการเรียนรู้ไม่ใช่มีชีวิตอยู่เพื่อการซ่องเสพ เรียนรู้ชีวิตไม่ต้องไปชีวิตคนอื่นนะลูกเอาชีวิตตัวเราแหละ ตลอดทั้งวันเรามีเรื่องจะเรียนรู้มากมาย เมื่อใดที่เราเรียนรู้มันเข้าใจประสบการณ์ทางวิญญาณเราก็เปิดกว้างยิ่งมากขึ้นเมื่อใดที่เรายังไม่เข้าใจประสบการณ์ทางวิญญาณของเรามันก็จะตีบตันคับแคบ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจในประสบการณ์ทางวิญญาณที่เข้าถึงซึ่งต้นตอของปัญหาได้นั่นแหละคือความหมายของคำว่าเรียนรู้ชีวิต แล้วชีวิตตัวเราใครจะมาบันดาลไม่ได้พระพรหมเทวดาอินยักษ์ทั้งหลายก็บันดาลไม่ได้ถ้าตัวเราไม่ทำใครจะมาทำถ้าตัวเราไม่พูดเราไม่เดินเราไม่คิดใครจะมาทำมาพูดมาคิด แล้วใครจะมาเข็นมาเคี่ยวเรา เพราะฉะนั้นตัวเราต้องเคี่ยวเข็นตัวเราต้องทำต้องพูดต้องคิดแล้วทำพูดคิดต้องเป็นเรื่องเดียวกันมันเหมือนเหมือนกับน้ำสามสายมันไหลไปคนละทางพลังน้ำมันก็เบาลงแต่ถ้าน้ำสามสายมันรวมเหลือทางเดียวทำเรื่องเดียวพูดเรื่องเดียวคิดเรื่องเดียวกันทำพูดคิด ไม่แตกแยกอย่างนี้มันก็สำเร็จประโยชน์ได้ง่ายเหมือนกับน้ำที่อยู่ในสายเดียวกันสามารถ พุ่งไปทะลุทะลวงภูเขาและหินผาได้ ฉันใดก็ฉันนั้นมนุษย์ถ้ามีความตั้งมั่นอยู่ในสัจจะในความจริงใจ สัจจะและความจริงใจคือเครื่องเสริมสร้างบุคลิกภาพและความสำเร็จ ฝึกลูก สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครบันดาลให้เราไม่มีครูคนไหนก็สอนเราได้หรอก ครูสมัยนี้มันก็พูดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำด้วยตัวเราเองนี่มันเป็นคุณลักษณะพิเศษของความหมายแห่งความเป็นมนุษย์นะ และเป็นคุณลักษณะพิเศษที่เหล่าพรหมเทวดาเขาอยากได้เขาต้องการเพราะคนที่มีคุณสมบัติอย่างนี้ ไปเกิดอยู่ในที่ใดแห่งหนตำบลใดต้องเป็นเอกบุรุษต้องเป็นผู้นำเขาต้องเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นราชสีห์ก็ต้องเป็นพญาราชสีห์ถ้าถ้าเป็นหมาก็ต้องเป็นจ่าฝูง ถ้าเป็นไก่เป็นนกก็ต้องเป็นพญาไก่พญานก เพราะไม่ได้เป็นขี้ข้าใครด้วยตัวเราเองเป็นนายตัวเองมาตลอดไง มันก็เลยไม่ได้เรียนรู้ความเป็นขี้ข้า แต่ถ้าทุกวันเราจะเรียนรู้แต่ความเป็นขี้ข้าต้องตกอยู่ในอำนาจบาตรใหญ่ของคนอื่น ต้องให้คนอื่นเข้ามาจูงจมูกอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะพัฒนายังไง เขาก็ชีวิตเราก็ชีวิตทำไมเขาพัฒนาเราไม่พัฒนา เนี่ยต้องรู้จักคิดแบบนี้มันถึงจะมีการว่าพัฒนา นั้นจึงบอกว่าสำหรับหลวงปู่แล้วเนี่ยเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกเนี่ยมันเป็นบททดสอบให้เราได้พัฒนามากน้อยแค่ไหนอย่างไร เนี่ย เหมือนอย่างกรณีก่อนหน้านี้สองสองสองอาทิตย์สองสัปดาห์เนี่ยหลวงปู่ตื่นขึ้นมาตอนประมาณสักตีสองกว่าๆเอ่อก่อนนั้นก็ ฝันว่าไปที่ไหนเห็นพวกเศรษฐีเขาบริจาคมหาทาน เปิดโรงทานเลี้ยงทั้งวันทั้งคืนเราก็เออนึกว่าเออถ้าเรามีสติปัญญานะกูจะเลี้ยง กูจะเปิดโรงทานสักปีหนึ่ง เออเดี๋ยวจะบอกมูลนิธิบอกพระสงฆ์บอกวัด เออ อย่างดังได้แก้ว ดังได้ดังจินตนาจินตนาจินดาเอาไว้คิดเอาไว้สองอาทิตย์ต่อมาก็สามารถเปิดโรงทานได้ ทีนี้ก็เป็นปีละ เปิดโรงมหาทานเลี้ยงผู้คนเป็นปีๆ ทำอย่างนี้ เสียหายอะไรไม่มีอะไรจะเสียชีวิตหลวงปู่เกิดมาไม่มีอะไรติดตัว เราต้องเสียอะไร แค่รู้สึกอย่างนี้มันก็พร้อมที่จะทำแต่ถ้าบอกว่ากูมีไอ้นั่นกูมีไอ้นี่กูมีไอ้นู่นไอ้นั่นกูก็ไม่กล้าให้ไอ้นี่กูก็รู้สึกเสียดายไอ้นั่นกูจะให้ไปทำไมอย่างนี้มันก็เสียตลอดเวลาเพราะฉะนั้นชีวิตหลวงปู่ไม่เคยเสียมีแต่ได้ เพราะเราไม่มีต้นทุนไงกูเป็นคนต้นทุนราคาถูก เป็นไก่กา เออ ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้ ไม่ได้มี เส้นมีสายอะไรก็สามารถที่จะทำอะไรได้อย่างสบายๆง่ายๆเหมือนสมัยก่อนตอนที่ บวชเป็นพระเป็นเจ้าคณะปกครอง สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัชนะสงคราม ก่อนท่านจะสิ้นก็ให้คนมาเรียกไปนิมนต์ให้ไปเข้าเฝ้า แล้วท่านก็ บอกว่า ปูไปเตรียมประวัติ การทำงานประวัติอายุอะไรพรรษาอะไรต่ออะไร คุณงามความดีอ่ะเขียนมาเดี๋ยวผมก่อนตายเนี่ยผมจะ ให้บรรดาศักดิ์ท่านเจ้าคุณท่านสัก ก่อนที่ผมจะสิ้น หลวงปู่บอกกับท่านกราบเรียนท่านว่าพระเดชพระคุณครับ เกล้าชอบจะเป็นในสิ่งที่เกล้าอยากเป็นแต่ไม่ชอบเป็นในสิ่งที่คนอื่นให้เป็น เอาไปให้คนอื่นเถอะครับผมไม่อยากเป็นอะไรที่คนอื่นอยากให้เป็น เท่านั้นแหละ ท่านก็มองหน้าแล้วก็เฮ้ยมนุษย์พันนี้ยังมีอยู่ในโลกด้วยเหรอวะ ครับนี่นะครับเป็นตัวตน แล้วก็ปู่ก็เอื้อมมือไปบีบขาท่าน เออเพราะฉะนั้น เป็นอย่างที่เราอยากเป็นไม่ใช่เป็นอยู่อย่างที่คนอื่นให้เป็น นั่นเลยคือเอกบุรุษเอกสตรี เราจะเป็นอย่างนี้ได้ก็ต้องเป็นอย่างภาคภูมิมีชีวิตอยู่อย่างศรัทธาตัวเองอย่างเชื่อมั่นแล้วมันจะศรัทธาไม่ได้เลยถ้าเราไม่ฝึก เราไม่ศึกษาไม่สั่งสมไม่อบรม ไม่คิดที่จะเสียสละไอ้สิ่งที่มันเป็นข้าศึก ไอ้ข้าศึกของความดีงามน่ะความเห็นแก่ตัวมนุษย์ทุกคนน่ะมันมีความตระหนี่ความคับแคบความเอาเปรียบความเห็นแก่ตัวความระโมบโลภมากเหล่านี้มันเป็นคุณเครื่องกั้นความดี จะเรียกว่าคุณก็ไม่ได้ จะเรียกว่าอันตรายแห่งความดีก็ได้เพราะงั้นถ้าทำลายสิ่งเหล่านี้มันลงไปได้เนี่ย จิตใจเราก็จะกว้างขวางมากขึ้นที่นั่งของเราก็จะแคบลงแล้วมันจะมีที่ว่างให้คนอื่นมานั่งใกล้ได้เยอะขึ้นแต่ถ้าเรามาทำลายสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้ ความเอาเปรียบคับแคบเห็นแก่ตัวโลภโมโทสันตระหนี่ทีเหนียวโอ้ตัวเราจะใหญ่มากในโลกใบนี้เลยไม่มีเหลือที่ให้ใครนั่งเราก็จะกลายเป็นมนุษย์ที่อยู่คนเดียวโดนทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวเดียวดาย แล้วชีวิตเราจะอยู่ยังไงมันจะพัฒนายังไงมันจะมีสังคมแบบไหน แล้วเข้าใกล้กับสังคมเห็นแก่ตัวกับเห็นแก่ตัวมันมีแต่ตายกับตายไปข้างหนึ่งเท่านั้นมันจะมีกับคำว่าเอาชนะค้าคาน แล้วมันจะเป็นสุขตรงไหน สังคมมนุษย์มันก็เล่าร้อนว้าวุ่นทุรนทุรายบีบคั้น แล้วเราจะอยู่กันแบบไหน เพราะงั้น เหล่านี้มันไม่ใช่คนอื่นบันดาลเราไม่ใช่คนอื่นให้เราเป็นแต่เราเน่ะเป็นคนสร้างมันเป็น ทำให้มันเป็น แล้วเราก็แก้มันได้เริ่มต้นจากตัวเราเอง แม้นโรงทานหนึ่งปีเนี่ยหลวงปู่เชื่อว่าคงจะปีกว่าๆเหมือนเดิมอะกว่าจะสร้างพระเมรุมาตรเสร็จเนี่ย เป็นโรงทานหนึ่งปีที่ให้โอกาส เราสำรอกความตระหนี่ความคับแคบความเอาเปรียบความเห็นแก่ตัวความโลภโมโทสัน ความความเย่อหยิ่งทรนงจองหองและยโสอวดดี ให้เราได้สำลากสิ่งเหล่านี้มันออกไป เราไม่มีสตังค์ไม่มีทุนทรัพย์แต่มีเวลาเอ้าก็แบ่งเวลาไปช่วยเขาเอ้าตักข้าวใส่กล่องเออ ล้างชามหั่นผัก เออไปช่วยเขากวาดก็ได้เนี่ยเหมือนเหมือนกับทุกวันเนี่ยตอนนี้ก็ไอ้ป๊อป กับเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งก็ไปอยู่ที่โรงเต็นท์โรงครัวพระราชทานต้องตักอาหารที่หลวงปู่ทำไข่พะโล้ไว้เมื่อวานนี้พอรู้ว่า วันนี้ทั้งวันไม่ว่างก็เลยทำอาหาร ที่มันไม่เสียไม่บูดเน่าก็ตุ๋นไข่พะโล้เอาไว้ สองพัน กว่ากอง พอ แปดเก้าโมงเขาเก้าโมงกว่าเขาก็ตักเอาไปแล้วก็ต้องแจกให้ ให้คือมอบให้กับเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังตอนบ่ายสองโมงนี่ตอนนี้เขาคงจะตักกันเสร็จแล้วมั้งนี่บ่ายสองโมงแล้วเนี่ย เออ แล้วเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังก็เอาไปแจกเพราะว่า แจกในนามของอาหารพระราชทาน ลองคิดดูว่า ปีชาติเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเจ็ดสิบกว่าล้านคนได้มีโอกาสทำบุญ ร่วมกับพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมันมีใครทำได้มา อะ ในนามอาหารพระราชทานน่ะ โรงครัวพระราชทานน่ะเกิดเป็นมนุษย์เจ็ดสิบกว่าล้านคนมีใครสักกี่คนได้มีโอกาสทำบุญ เขาเรียกว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันร่วมกับพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมีใครได้ทำทำได้สักกี่คน งั้นเมื่อมีโอกาสเนี่ยหลวงปู่ถือว่านี่เป็นโอกาสเลย เราได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับพระราชาผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง อย่างน้อยท่านก็เป็นสมมุติเทพอ่ะ ก็คือมีบุญมากกว่าเราอ่ะใช่ไม่ใช่ เออถ้ามึงมีบุญมากกว่าท่านมึงคงเป็นราชาไปแล้วล่ะ แต่ท่านหน้าราชาราชินีอย่างหน้าพวกมึงนะกูขอไปเกิดชาติใหม่แล้วกัน <laughs> ตัวใครตัวมัน เหมือนเหมือนกับที่เทวดานางฟ้ามาบิณฑบาตวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกอ่ะ กูเห็นอีซิมมันแต่งตัวเป็นนางฟ้าแล้ว กูถ้ากูนึกในใจว่า กูกูไปเกิดในนรกดีกว่าเว้ย <laughs> เข้าใจไปหานางฟ้า เพราะฉะนั้น มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกับพระราชา ทำตั้งปีหนึ่งด้วย แล้วทำไมไม่ฉกฉวยโอกาสเรา เราทำทรัพย์ไม่มีเราก็ทำบุญด้วยกายด้วยเวลาที่เหลือเราจำเป็นจะต้องไปทำงานเอาที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพเอาเขาแจกในกรุงเทพ ที่ทำงานเข้าแปดโมงไอ้อย่างนั้นเขาเริ่มเอาอาหารหลวงปู่ทำอาหารเสร็จก็ประมาณตีสี่เขาเดินทางไปถึงนู่นก็ประมาณสักตีห้าตีห้าเศษเศษ อ่าตีห้าเศษเศษแล้วก็ไปรออยู่ที่เต็นท์ถึงเวลาก็ช่วยเขายกของตักของใส่กล่องแต่งตัวไว้ทุกข์อยู่แล้วเพราะว่าทางราชการเขาประกาศไว้ทุกข์ใช่ไหม เออก็แต่งสีดำไว้ทุกข์เข้าทำงานจบแปดโมงเช้าแถมมีข้าวกล่องติดไปกินวะไอ้ที่ทำงานอีก ก็สบายไม่ต้องอะไรมากแต่ได้ประโยชน์โพดผลเยอะแยะออกจากบ้านก็มีแต่กำไรไม่มีขาดทุน ได้มีโอกาสได้ทำ ไม่ใช่ว่าทำงานประจำแล้วทำไม่ได้ทำได้หรอก เออถ้าจะมาช่วยที่ครัวก็ต้องรอวันหยุดนะขัตฤกษ์วันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่เป็นไร เอามาก็ได้แล้วทำอะไรได้บ้างไม่มีอะไรทำมีเยอะแยะ ไม่มีใครเขาล้างหม้อเราก็ล้างหม้อไม่มีใครเขาล้างชามเราก็ล้างชาม กวาดทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูไปเรื่อยโอ้ยเยอะแยะสมัยก่อน ตอนที่ แม่กับยายพากูเข้าวัดอ่ะ กูนั่งอยู่ฟังพระเทศไม่รู้เรื่องรำคาญกูก็เดินออกไปข้างนอกกูเห็นหน้าศาลามสกปรกกูก็หยิบไม้กวาดมากวาดแกลกแกลกพระเทศไปก็ได้ยินเสียงไม้กวาดกูแกลกแกลก พระเลยหันมามองอุ้ยเทวดาที่ไหนมันขยันจริงวะ อันนี้จริงพระก็พูดอย่างนี้ มันจะด่าก็ไม่ด่านะ เรียกกูเป็นเทวดาทำไมขยันจริงๆนั้นมากวาดตอนเขาเทศ เราก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะหลวงตาเทศไม่รู้เรื่องอ่ะมันนั่งอ่านคัมภีร์ให้ฟังอ่านก็ผิดผิดถูกถูกรำคาญ คนละเกตกับกูไง คนละเกตเกตกูนี่หูไม่ฟังไม่ได้ ก็เลยออกไปกวาด ทำได้ลูกไม่เห็นยากอะไร เราขนขวายด้วยตัวเราเองฝึกตัวเราเอง เพราะฉะนั้นมนุษย์ ไม่ใช่ได้ดีเพราะมียี่ห้อเป็นมนุษย์ มนุษย์มันได้ดีเพราะมีการฝึกหัดปฏิบัติเรียนรู้ แล้วก็จงจำไว้เลยว่าชีวิตคือการต่อสู้ปัญหาคือการเรียนรู้ศัตรูคือครูของเรา แล้วศรัทธาความเป็นมนุษย์ของเราให้ได้ก็ต้องมีสัจจะความจริงใจ สัจจะและความจริงใจคือคุณเครื่องเสริมสร้างบุคลิกภาพและความสำเร็จ เจริญธรรม